แจ้งข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายน 64 มีวงเงินอะไรเข้าบ้าง พิเศษเดือนนี้สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน จะได้รับเงินเพิ่ม 500-1,000 บาท ในวันที่ 3 กันยายน 64 วงเงินนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ด้วยครับผม รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้เรามาดูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายน 64 จะมีวงเงินไหนเข้ามาบ้าง พิเศษเดือนนี้ผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนจะมีเงินเพิ่มเข้ามา 500-1,000 บาท กดออกมาเป็นเงินสดได้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเงินช่วยเหลือพิเศษสำหรับผู้สูงอายุ ที่มีบัตรคนจนนะครับ ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินคือต้องมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้เงินย้อนหลัง 10 เดือน เดือนละ 50-100 บาท ตั้งแต่ปี 63 มานะครับ โดยผู้สูงอายุที่ได้รับเงินปกติเดือนละ 200 บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 500 บาทนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุที่ได้รับเงินปกติเดือนละ 300 บาท จะรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ ผู้สูงอายุต้องมีบัตรคนจนด้วยนะครับผม โดยวงเงินนี้จะเริ่มโอนนะครับตั้งแต่วันที่ 3 กันยายน 64 เป็นต้นไป และเงินส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับวงเงินนะครับที่จะเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายน 64 นั้น ก็จะมีดังนี้นะครับ โดยก็จะมีเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ 200-300 บาท อันนี้ได้ทุกเดือนนะครับ วันที่ 1 กันยายน 64 วงเงินนี้กดออกมาเป็นเงินสดไม่ได้ครับรูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียว รวมถึงเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมเดือนละ 200 บาทนะครับ อันนี้ก็กดออกมาเป็นเงินสดไม่ได้นะครับผม ในวันที่ 1 กันยายน 64 จะมีการโอนเข้ามา 2 รายการแรกนี้นะครับ ส่วนเงินพิเศษผู้สูงอายุที่เราพูดกันนี้ จะได้ 500-1,000 บาทนะครับ จะมีการโอนเงินตั้งแต่วันที่ 3 กันยายน 64 เงินนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับ เป็นเงินตกเบิกนะครับในเดือนมิถุนาถึงกันยายน 64 แล้วก็คำนวณเฉพาะเดือนที่มีอายุครบ 60 ปีขึ้นไป ฉะนั้นถ้าหากใครอายุ 60 ปีบริบูรณ์คาบเกี่ยวในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะมีการลดเงินตามการครบอายุของ 60 ปีนะครับผม ท่านผู้ชมครับก็จะมีค่าโดยสารรถสาธารณะ อันนี้ก็คือได้รับอยู่แล้วเนาะ รถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาท รถบขส 500 บาท รถไฟ 500 บาท ทุกเดือนอยู่แล้ว 1 กันยายน 64 โอนเข้ามานะครับ กดออกมาเป็นเงินสดไปได้เนาะ แล้วก็เงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ก็โอนเงินในวันที่ 1 กันยายน 64 เช่นเดียวกันครับ ใช้เป็นส่วนลดกดออกมาเป็นเงินสดไปได้นะครับผม ยังมีเงินพิเศษนะครับผมสำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจน จะรับวงเงินเพิ่ม 200 บาทนะครับ อันนี้ได้ทุกเดือน 22 กันยายน 64 จะมีการโอนเข้ามาครับ เฉพาะผู้พิการอายุ 18 ปีที่มีบัตรคนจนนะครับผม กดออกมาเป็นเงินสดได้ครับ คาดว่าโอนวันที่ 22 กันยายน 64 นะครับผม ส่วนค่าไฟฟ้านะครับ ค่าน้ำประปานะครับ ค่าไฟไม่เกิน 230 บาท ค่าประปาไม่เกิน 100 บาท อันนี้ก็จะได้รับทุกเดือนนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอคืนค่าน้ำค่าไฟนะครับ โดยท่านต้องจ่ายเงินสดไปก่อน แล้วก็จะคืนเข้ามาในบัตรคนจนในวันที่ 18 กันยายน 64 ครับ เงินนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผม เฉพาะครัวเรือนที่ใช้ไฟในอัตราที่กำหนดนะครับ แล้วก็ใช้น้ำในอัตราที่กำหนดด้วย แล้วก็ต้องมีการลงทะเบียนคืนค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวนะครับ ยอดเงินที่โอนเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในเดือนกันยายน 64 พิเศษผู้ที่มีบัตรคนจนแล้วก็เป็นผู้สูงอายุรับเพิ่ม 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ ในวันที่ 3 กันยายน 64 ท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้จากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ